เริ่มต้นขึ้นแล้วกับการตามรอยหนังเรื่องหลานม่าของชาวต่างชาติ โดยเฉพาะชาวอาเซียน ซึ่งหนังทยอยเข้าฉายในอาเซียนหลายประเทศ โดยเริ่มจากประเทศอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย สิงคโปร์ และเวียดนามตามลำดับ โดยเฉพาะอินโดนีเซีย ซึ่งมาตามรอยก่อนใครๆ จากการสังเกตก็น่าจะเป็นชาวอินโดที่กำลังท่องเที่ยวอยู่ในเมืองไทยอยู่แล้ว แล้วได้มาตามรอยแล้ว โพสต์ลงโซเชียลให้เพื่อนร่วมชาติดู ก็มีชาวอินโดเข้ามาคอมเมนต์มากมาย ส่วนใหญ่จะถามเรื่องการเดินทางเช่น เดินไปไกลจาก BTS หรือไม่ บางคนถามว่าลง BTS สถานีไหนใกล้ที่สุด บางว่าถ้าพักแถวประตูน้ำมันไกลกันไหม บางคนก็บอกว่าถ้าไปเมืองไทยฉันจะไปที่นั่น บางคนว่าฉันจะไปเดือนกันยายนนี้ บางคนว่าอยู่ในเขตกรุงเทพแต่ดูสงบดี ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยว บางคนถามว่ามีอาหารฮาลาลเยอะไหม บางคนก็ถามตลกตลกว่าเจอบ้านอาม่าไหม เจอเอ็มไหม มีใครขายโจ๊กอยู่ไหม บางคนถึงขนาดอยากจะไปเที่ยววัดที่จัดงานศพอาม่าในหนัง และก็ยังมีคอมเมนต์อีกมากมายที่เอามาให้ฟังไม่หมด ซึ่งหลังจากนี้คาดว่าชาวอาเซียนคงแห่มาตามรอยกันมากมายอย่างแน่นอน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักท่องเที่ยวเวียดนาม ซึ่งปกติจากการติดตามข้อมูล พวกเขาก็ชอบมาล่องเรือชมพระใหญ่วัดปากน้ำอยู่แล้ว ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับตลาดพลูพอดี ดังนั้นการตามรอยโลเคชั่นถ่ายทำหนังเรื่องหลานม่าคงจะอยู่ในโปรแกรมการท่องเที่ยวอีกหนึ่งรายการท่องเที่ยวของชาวอาเซียน ชาวตลาดพลูคงต้องเตรียมการต้อนรับไว้ได้เลย โดยเฉพาะแม่ค้าพ่อค้าต่างๆ ที่จะค้าขายดีเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน คลิปนี้นำมาฝากกันแค่นี้ ขอบคุณที่รับชม ช่วยกดติดตามให้เราด้วยนะ สวัสดีค่ะ